อืมอืม อ่าสวัสดีครับทุกคน อ่าตอนนี้เรายังอยู่ ในหมู่บ้านชนบทอ่าเวลาประมาณหกโมงเช้า เดี๋ยวเราสิเลาะเบิ่งบรรยากาศภายในบ้านเนาะพี่น้องเนาะช่วงเวลาเช้า อันนี้น้อง
Tí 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 à.
น้องบายมาเอาน้ำเอาอ่าเอาตุกมาเอาน้ำ น้องบายเนี่ยอายตลอดเลย สิได้เมื่อปะน้องบายแล้วมื้อนี้
Quay lại.
นี่กับผู้สาวคุยเบ้าดึกนอนตื่นสวย สิได้เมื่อปะแล้วมื้อนี้
Làm lại cụ sao? À, nó lừa ya được à đâu.
อายอาย นี่ครับบรรยากาศบ้านๆก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ท่ามกลางภูเขา เดี๋ยวเราสิเลาะไปเบิ่งอ่า ไทบ้านเพิ่นตำข้าว อีกจักรอบ มาน้องว่านนำทีม เดินหน้า หาเฮา เฮาวะเป็นเฮาวะ <laughs> ผิงไฟเนาะ พากันหนาว แต่ที่จริงก็ประมาณเอ่อ บ่หนาวคือส่ำบ้านเราครับ แต่ว่า มันก็จะเริ่มเริ่มหนาวเดี๋ยวมาเบิ่งผู้สาวน้อยเพิ่นตำข้าว อื้อหือบรรยากาศ อืมเหี้ยเลย <laughs>
มามันหายเลย
ตัวน้อยๆพี่น้องแต่ว่าเพิ่นโอ้ถือว่ายอมรับว่าเพิ่นแข็งแรงเนาะอ่า วิถีชีวิตของไทบ้าน แต่ถ้าบ้านเรานี่ก็จะอยู่ประมาณป หกหรือว่ามหนึ่งเนาะแต่ว่าคือสิ เฮ็ดคือเพิ่นได้บ่เนาะแต่อันนี้คือเพิ่นทำเป็นกิจวัตรประจำวันนะครับ นี่ครับผม นี่ครับ ตื่นมาก็บ่มีหยังครับพี่น้องอ่าวิถีชีวิตของไทบ้านเพิ่นก็ ตอนเช้าก็สิพากันเฮ็ดเวียกในบ้านแล้วหลังจากสายๆก็ขึ้นภูขึ้นหยังไปสวนไปหยังเนาะ นี่น้องเพิ่นตำแล้วเพิ่นก็สิเอามาผัด
กำลังตำเขาครับ เก่ง The story เรากำลัง เบิ่งวิถีชีวิตของเพิ่นตำ
ตำจนข้าวเพิ่นขาวแล้วครับพี่น้องจนว่าเฮาผัดออกจนบ่มีแกบมีหยังก็จังสามารถที่จะเอาไปนึ่งได้เนาะ ก็จะประมาณนี้
แต่ตางมาเนี่ยไปหากลอกเนี่ยแต่โอมเนี่ยแต่ยังเลิกเปรี้ยแต่
ดาตั้งดาตั้ง
เอา
ดาตั้ง ดาตั้งคือเพิ่นว่าบ่รู้บ่จักพี่น้องภาษาแปลเป็นภาษาบ้านเฮา เป็นภาษาส่วยแถวนี้สิเป็นอ่าเผ่าบู ถ้าทางบ้านเฮาเขาเอิ้นว่าส่วยเนาะพี่น้อง คนตื่นแล้วพี่น้องแต่ว่าแบ้ยังบ่ตื่นอยู่ นะครับ
โกยตมานะมันไปก็ไปยตมาให้
เป็นไงเขาหนา
โอ้
นักบ่
บ่ต้องไปบ่ต้องไปฟิตเนสครับมาฟิตเนสอยู่อยู่ลาวก็มีฟิตเนสเด้อ
เอิ้นว่าเครื่องสีขาวโบราณ
แม่น
ย่ำย่ำย่ำเพิ่นตำแรกๆเนี่ยเพิ่นสิเอาทางนี้ได้ลง
สากบ้านเฮาสาก อ๋อบ่เพราะว่า
เอ่อ เอ่อมันสิแหลกง่ายกว่า
อ๋อบัดแล้วบัดแล้วย่านมันแหลกเกินไปเฮาต้องเอาตัวนี้
เอายามมันแตก เอาตัวนี้ลง
อ๋อ
สังเกตโลดตอนเราตำบ่ทันได้แหลกเราสิเอาทางทางทางกลมลงเห็นบ่
อาๆๆ อืม
อืม
แม่นๆๆอ๋อถ้าเอาทั้งกลมตลอดคือ
พอเราตำไก่แหลกแล้วก็สิเอาทางแบนได้ลงบัด มุน
มุ่นปานปูน
แม่นมันสิห่วย
โอ้โฮ
ก็สิเข้าครัวพู้นแหล้ว
เออเทคนิคพี่น้อง <laughs> กลายเป็นข้าวคั่วทันทีพี่น้อง
เห็นครับทางเพิ่นผัดข้าวอยู่
โอ้ ก็นี่ครับ นี่ครับเอาขี้เอาขี้แกบออกแล้วเราก็ เราก็มาเทลงเนาะ เทลงแล้วก็ค่อยตำใหม่ เด็กน้อยเป็นตาฮักตาฮักพี่น้องเอ้ยอ่อนซ้อนเขาเจ้า แต่สิอายกล้องแหน่จักหน่อยเนาะ
แม่นเราอายคุณแล้วสิอายกล้องแล้วอาย
เออแต่ว่ายังยังบ่ลืมเฮาเนาะถ้าลืมแล้วก็จักว่าสิเล่นหัวเฮากูก็บ่จักพี่น้องเอ้ย เว้าหยอกเว้าหยอก
เบิ่งเอ่อสังเกตน้องตำนี่น้องชำนาญแรงเดะน้องสิหมุนสากเดะสังเกตเบิ่งเด้อ
อ๋อบ่อ๋อ
เวลาเอาลงไปแล้วสากสิหมุน
เออโอ้แม่นๆๆๆ อืม
เนี่ยครับ วิถีชีวิตแบบบ้านๆน้องตำข้าว
ครับ นี่ครับ
สากนี่สิหมุนติ้วติ้วเลยได้แต่ลงกะคักนี่
อืม
มันบอกสากหมุนเลย
เอาโลดตามสบาย <laughs> เนี่ย เอาเอาเอาน้องเพิ่นอายครับ อายใกล้บ่ได้ น้องเพิ่นอาย อ่า มาเบิ่งเฮือนหลังนี้พี่น้อง หลังนี้ก็ตำข้าวคือกัน อ้าว ไปซ้ำไปจ้อยซ้ำย่านกล้องพี่น้อง สงสัยย่านกล้องเฮือนหลังนี้ ถอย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  นี่ครับ เด็กน้อยซ้ำนี้นี่พี่น้อง
ปัดอ้อเด้อ
สามารถที่อุ้มน้องหรือว่าเอาน้อง แพงน้องได้เลยเด้อพี่น้องนี่ แถวเฮานี่
อืมหักน้องเลย
โอ้ยสวรรค์เฮ็ดบ่ได้คือนี้เนาะพี่น้องนี่
ยังแม่เลี้ยงตัวนี้แม่นบ่
อืมเลี้ยงน้องได้เลย
แม่เดือกแวะน่ะ
นะ
เออ
วิถีชีวิตเขาเจ้าเคยเฮ็ดมาเนาะ
นี่ก็เอ็ดแชมแล้วบ่นั่นน่ะ
อืม
ถ้าเป็น
อืม
ถ้าเป็นตอน ถ้าเป็นตอนแจกขนมนะหัวหน้าเอื้อยนี่สิเอาให้น้องก่อนถ้าเอาน่ะ
เรือมาเถอะ
เออแม่นแม่นแม่น
อ๋อ
สิป้อนเขามือน้อง
เอาบ่
เออแม่น
ก่อน
เออ แพงน้องเนาะ
แม่น
อันนี้ อันนี้ผมมาแรกๆครับ เป็นหยังเขาเจ้าคือตัดจังซี่ผู้หญิงน่ะ วิเคราะห์เบิ่งแล้วครับพี่น้อง เหา <laughs> หนีเหา เพราะว่าบางที่เขาเจ้าก็ตัดขายแม่นบ่ บ่
แม่น
ตัดขายเนี่ยตัดขายนั่น
บ่ผู้ใหญ่
ตอนผู้ใหญ่
อ๋อ ผู้ใหญ่ตัดผมขาย
พอลูกได้ลูกได้เมียแล้ว
อืม
แบบว่าตัดแนวนี้สัญลักษณ์แบบสวยงามผู้หญิงน่ะ
อ๋อบ่
จื้อว่าผู้หญิงน่ะคันตัดแบบนี้แล้วผู้ชายอะน่ะ
เออสวยงาม อ๋อ สวยงามเนาะ
อืม
โอ้ ตัดสวยงามพี่น้อง บ่แม่นว่าตัดเหาเด้ อืม โอ้ เอาน้องได้ แข็งแรงอีกต่างหาก
น้อยๆน้อยๆก็ยังเอาน้องได้
นี่อุ้มน้องอา
น่าเงียบไปที่ให้น่าแม่ นี่มันเข้าในอันนี้
นี่แหละชีวิต อ่า ชีวิตเก่าๆเนาะพี่น้องเนาะ เปรียบถึงว่าอยู่เมืองไทยเฮาก็ประมาณ
มะลิ
เจ็ดสิบแปดสิบ ปีย้อนหลังนะครับ เช้านี้เดี๋ยวเฮาสิพาชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ จนฮอดสวยๆเฮาจังออกเดินทางเนาะพี่น้อง
คันให้แล้วเบิ่ง
วิถีชีวิตของเพิ่นนะครับเด้อคือสิบ่มีมาม่าไว้ๆดอกเนาะ
บ่มีบ่มี
วิถีชีวิตการเป็นอยู่ของเพิ่น
กิน
การกินการอยาก
กินได้หมดทุกคนพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ อืม โอ้แซ่บแซ่บ
หยังหยังมันเนาะอันนี้พุ่นน่ะทิ่มใส่ไฟเลยพุ่นน่ะพุ่นน่ะเอาเหี้ยซ้ำ
สุดยอด <laughs>
โอ้ยเอา
เอ
เออคนละขาคนละขาเลยเนาะจัดไปน้องเอ้ย
อ อ่า พอดีมาเจอน้องๆเพิ่นตำข้าวเนาะเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งบรรยากาศ อันนี้ยังอยู่เวลาตอนเช้าอยู่พี่น้อง นี่ คนนี้น้องป้อนเนาะคนนี้น้องเอ้งเนาะ ตำข้าว อืม
มุมนี้เป็นมุมศักดิ์สิทธิ์ของเราเลยเด้ มุมนี้เป็นมุมที่มาตั้งแต่เฮ็ดปอนกับเองตับ
แสดงว่าน้องปอนกับน้องเอ็งนี่ตำมองนี่ประจำบ่นี่
แม่น
อ๋อ
ปอนกับเองเนี่ยเราตำหม้องนี้ประจำเลย
อ๋อลักษณะการตำนี่ต้องหมุนสากนำเนาะ
หมุนสาก
เออ
แล้วก็สากนี่น้องยกขึ้นไปสุดแขนเลย
อืมนี่ต้องต้องมีเทคนิคพี่น้อง บ่ซั้นมันตำมือเด้ต้องชำนาญการแหละ ขนาดเด็กน้อยเนาะบ้านนี้เขาเจ้าก็มีความสามารถเนาะ ในการตำข้าวแต่ว่า
มาตำขยับ
ถูกพ่อแม่สอนมาพาเฮ็ดมาแต่น้อยเพิ่นก็ฝีมือก็จนได้คล่องชำนาญเนาะ บ่ชำนาญจั่งใดพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นต้อง เฮ็ดจั่งซี้ตำข้าวจั่งซี้กินซุมื้อซุมื้อพี่น้อง จนเกิดความชำนาญ
โรงสีโบราณแหละเขาเอิ้นโรงสีโบราณเนาะ
แม่นๆ
ครับ
อืม
โอ้แข็งแรงคักสองคนนี่ยกสากขึ้นสุดแขนเลย เป็นวิถีชีวิตเอ่อก็หลายๆคนที่เห็นเฮาเฮ็ดคลิปแบบนี้ลงไปก็น่าสิหายสงสัยแหละเนาะว่าว่าเป็นหยังเฮาถามน้องเขาบางเทื่อน้องเขามีแต่ยิ้ม
แม่น
เขาบ่ตอบก็เขาบ่ฮู้เรื่องเฮาครับคือ
แม่น ครับ
เขาเว้าแต่ภาษาถิ่นน้องๆก็เว้าส่วนมากอยู่แถวนี้เพิ่นใช้ภาษาถิ่นกันเนาะภาษาลาวเพิ่นบ่ค่อยใช้ถ้าน้องๆใช้ภาษาลาวก็สิคุยกันรู้เรื่องกว่านี้เนาะแต่ส่วนมากก็คุยกันได้เป็นบางคำถ้าน้องเขายิ้มหัวหยังนี่คือน้องเขาบ่จักเนาะบ่แม่นน้องเขาองค์หรือว่าน้องเขารำคาญดอกเพราะว่า
อืม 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 แม่น
ฟังกันบ่รู้เรื่องบางเทื่อเพิ่นคุยกันเฮาก็บ่รู้เรื่องคือกันเฮาก็ยิ้มใส่เพิ่นคือกัน
เพราะว่าเป็นเอ่อชุมชนหมู่บ้านห่างเมืองเนาะ
ห่างไกลสอง
เอ่อห่างห่างเมืองห่างเมืองเซโปนห่างเมืองสะหวันนะเขตหลายอ่าการสื่อสารเพิ่นเลยเน้นเป็นถือว่าเป็นภาษาของวิถีชีวิตของชุมชนอ่าแต่ละบ้านแต่ละเผ่าเนาะ
ครับเทื่อแรกเทื่อแรกจบไปแล้วครับ
อ๋อเฮาตามเฮาตามเป็นเป็นเป็นช่วงเป็นจังหวะจังหวะเนาะ
แม่น คือส่ำนี้ก็คือเอาไปผัด
อืมพัดเอาแกบออก
ผัดเอาแกบออก
อ๋อ
ปอน เออละปอน ปอนปอนบอก
เป็นหวัดบ่เป็นหวัดบ่หรือเป็นไร
บ่แล้วเมื่อย
อ๋อ อืมนี่ครับเทคนิค
น้องเองครับน้องปอนครับ น้องเองกับน้องปอนนี่ต้องใส่เข้ามาเป็นนางเอกช่องเฮาเลยก็ได้
อ๋อมี เอฟ ซี หลายบ่นี่
เอฟ ซี หลายได้แล้ว
บ่ น้องปอนน้องเอง เอฟ ซี หลาย
แม่นแค่แน่แต่เมื่อคืนเนี่ยเรานอนบ่ดึกปกติเรานอนเจ็ดโมงนะเมื่อคืนเรานอนสิบโมง
เป็นหยังล่ะนอนดึกเป็น
แม่นอยู่บ่ล่ะสิบโมง
คุยบ้าบ่หรือจั่งใด
นั่งเรียน
เออ
เราเราโสดสองคนเราโสดครับเรายังหาผู้บ่าวไทยอยู่เด้อไผมักกะ
บ่ เออ
มาคุยเอาเด้อแต่ต้องคุยภาษา
เออไปเรียนภาษาเออไปเรียนภาษาบูมาเนาะภาษาบูภาษาโสมาไปเรียนภาษาบูภาษาโสมา
ภาษาบลูภาษาบลูได้ ภาษาภาษาบลูบลูนี่ คำว่ามักนี่ว่าได้ไหมปอน
อาเบิน
มักเขา เอออาบืนอาบืนหยัง
หืม
อาเบินก็ยาก
อาบืน
อาเบิ้นปอน
อาบืนซื่อๆนี่บ่
เออ
อาบืนนี่คือคือมักมันบ่โอ้งามงามเด้สางาม
อืมอาเบิ้นอืม
งามอ้อ
งาม โอ้งามอ๋ออ๋อ
เอาบ่ อาเบิ้น
คล่องทุกคนเขาเห็นปอนพัดปอนเอามือตีตีกระดงเขาบ่เฮียเสยเก่งครับ ชำนาญชำนาญน้องๆเฮ็ดงานชำนาญทุกคนเลย มองนี่นี่ มันเป็นหม่องที่ว่าโอ้ของเข้าไปแล้ว
อืม
ของไปแล้ว
อ่าบรรยากาศจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ คือเว้าหั่นล่ะเราต้องย้อนไป ห้าสิบหกสิบปีหลังของเมืองไทยเนาะจังได้เห็นจังได้รู้จัก คนสมัยใหม่ซุมื้อนี้บ่ฮู้เลยว่าตำข้าว อ่าเห็นตำข้าวก็ว่าเพิ่นตำข้าวเฮ็ดหยัง เนาะสมัยตะกี้อยู่ไทยเราก็ แบบนี้คือกัน แต่ว่าก็นานแล้วคนยุคเก้า ยุคเก้าศูนย์หรือว่าแปดศูนย์จะได้รู้คือว่ากิจกรรมแบบนี้ไทยเราเคยมีมาเนาะ แต่ตอนนี้คืออยู่ลาวคิดว่าน่าจะ จากนี้ไปสิบปีก็น่าจะยังอนุรักษ์ไว้อยู่พี่น้องถึงว่าความเจริญของเราสิเข้ามาเนาะแต่เพิ่นก็ ส่วนมากอยู่ประเทศลาวเพิ่นจะอนุรักษ์วัฒนธรรมเก่าๆเนาะจะบ่ค่อยหวือหวาคืออ่าประเทศอื่นเพิ่นเนาะพี่น้อง นี่ผมสิตำนำเขาเจ้า
โอเคโอเค ได้เลย
ไอ้ตามน้ำเด้อ
ให้ให้ลงจังหวะได้เด้อ
เอาทางไหนล่ะทางนี้วะทางนี้
เออ
ทางนี้
เออ
พี่น้องช่วงแรกๆเพิ่นจะเอาทางนี้ลงเนาะ ถ้าเข้ายังอ่ะนะแต่ขั้นตอนต่อไปคือคือมันสีขาวแล้วแก้มจะออกจะหมดแล้วเอาต่อด้านนี้
อืม
เอาลองเบิ่งสามคนเด้อมันจะไปนำกันได้ปะ โอ้ได้อยู่ได้อยู่ แน่
เล่งจังหวะกว่านี้เขานะ
เอา เอา ได้หมดแหละนี่
เพราะว่า
เนี่ย
ครับ สุดยอดครับ
เนี่ย โอ้บามันบามาลองบาบามัน ฟิตเนสในตัวพี่น้องเอ้ยฟิตเนสในตัว นี่ละฟิตเนสอยู่เบื้องล่างเลย โอ้พอละ
นักบ่นักบ่หัวหน้า
โอ้ย สองโลขึ้น
แม่นอยู่บ่สองโลข้อยว่ามันสี่ห้าพุ่นใด
บ่ สุดยอดครับสุดยอดลองมาลองมา
บ่
ฮะ
เดี๋ยวข้อยสิมาลองเทื่อหน้ามานำข้อยเด้อ
โอ้ครับครับผมครับผม โอ้นี่พี่น้อง เศษเข่าเศษหยังกะยกให้เป็ดไป
ย้าน อืม
อ่าถือว่า กิจกรรมร่วมกันคนกับสัตว์พี่น้อง
อืมพอดีตำเขาแล้ว แสงแดดพามาพอดี
แม่นโอ้สุดยอดเลย
อย่างคักเลยครับ
แสงแดดมีหมอกลง มีควันไฟ
เป็นดาว TikTok ของเราเลยแหละลงยำไหนคนเมืองหลายเสียอย่างเดียวเนาะผมอันผู้ว่าที่มีแต่คนขอเฟซน้องปอนเฟซใส่ได้แน่บ่ได้แน่เนาะน้องเนาะเพราะมันเป็นเขตอ่าเป็นเขตเขตภูดอยครับทุกคนครับอ่าอาจจะเล่นเน็ตอาจจะขึ้นภูเขาไปประมาณประมาณกิโลนึงน่ะขึ้นขึ้นไปไปเล่นเน็ตแต่ส่วนมากน้องสิขึ้นไปยามกลางคืนเนาะมื้อนี้น้องก็น่าจะขึ้นครับวันอ่าบ่ได้ออนตลอดเวลาคือบ้านเฮาบางเทื่อเฮาเห็นออนน้องทักน้องครับบางเทื่อน้องทักไปเพราะว่า
รอบสองผ่านไปพี่น้อง มา รอบสามรู้สึกว่าสิแห้งขึ้นแห้งขึ้นผู้สาวก็ได้ เอาแห้ง อาการแห้งนี่อาการตำแห้งๆนี่เฮาเฮาวิเคราะห์ได้หลายอย่างได้พี่น้องเอ้ยเออโอ้ยศูนย์ซุมเฮาบ่นะ หรือว่าฟ้าวให้มันแล้ว
ต้องใส่แห้งกดให้มันหลาย
แม่น
เพราะว่าข้าวเปลือกมันมันมีหน่อยแล้ว
อ๋อสาเหตุสาเหตุแม่น แรกๆจะตำบ่แห้งพี่น้องรอบสองมากอะเริ่มแห้งขึ้นแห้งขึ้นรอบสามมากก็เอาสุดกำลังเลยเพราะว่า ใกล้สิจบขั้นตอนของการตำข้าว แม่นโอ้
แห้งแล้ว
ใครอยู่ปอนบ่ดึกสากใส่หัวพร้อม
แม่น
หายใจจนอืด
นี่ครับนี่น้องเองกัน
เบิ่งเขาตำคือง่ายง่ายเนาะ
นับนาทีพัดต่อ เฮาเบิ่งนี่คือง่ายเนาะ แต่ว่าง่ายสำหรับเฮาเบิ่งแต่ว่าน้องเฮ็ด
อืม
เมื่อยเนาะปอนเนาะ
คู่มือเด้
เปลือกเปลือกข้าวบ่ยังเลยได้ท่าน
บ่ยากเลยครับ
อ่าบ่ยังเลยแสดงว่า
แล้วก็
เรือเลย
เม็ดข้าวนี่ ส่วนแตกก็สิก็สิบ่หลายปานใดเห็นบ่
อืม
นี่ เห็นบ่นี่เม็ดข้าวนี่อันนี้
แม่นบ่ถึงบ่ถึงกับว่าเป็นขั้นเข้าปลายบ้านเฮาเนาะ
มันสิเป็น แม่นบ่ถึงขั้น
ถ้าลงสีมันจะมุ่นกว่านี้
มุนกว่านี้
แต่ว่าเสแต่ว่าไอ้พวกคุณค่าทางอาหารคือของคุณค่าของเขาอยู่ในนี่เลยเต็มร้อยเลยนี่
เต็มร้อยเนาะ อืมครับนี่ น้อง
โอ้ลูกพี่มากเลยลูกพี่
น้องหยังเนาะน้องเองครับน้องน้องเด้งเนาะเราสิอายแหน่จักหน่อย เราสิอายกล้องแหน่จักหน่อย
รอบสุดท้ายครับรอบสุดท้าย สามารถเอาไปมาหนึ่งได้เลยพี่น้อง อ่าคลิปนี้นะครับเนาะก็ขอขอบใจเนาะน้องเอ้งเนาะกับน้องปอน ที่ ให้เฮาได้คลิปนี้มาเนาะพี่น้องเนาะ ฝากพี่น้องฝากผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อพี่น้องเด้อเสือเก่ง The Story อ่ามันคนเดินทางครับ
นี่ก็คือคลิปเฮาเข้ามาครับ เสือเก่ง The Story เนาะเฮาเดินทางกันมา อ่าเข้ามากะสองมื้อเนาะหัวหน้าเนาะ
แม่น
อ่าตามนี้ครับปิดคลิปตามนี้ครับผมขอบคุณทุกๆคนครับสวัสดีครับผมไปแล้วครับไปแล้วครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม